ห้าวันข้างหน้าเนี่ย จะเกิดฝนตกมาฝนชนิดนี้ไม่ใช่ฝนธรรมดาแต่เป็นฝนสีนะ ให้ชาวบ้านสังเกตดีๆถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยจะมีฝนตกลงมาชนิดหนึ่งเป็นฝนสีขาวบ้างสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียวใช่ไหมครับนี่ เป็นฝนสีที่สวยงาม ถ้าเห็นฝนตกลงมาเมื่อไหร่เนี่ยให้ชาวบ้านรีบเข้าบ้านทันทีนะครับนี่อย่าให้โดนฝนถ้าโดนฝนเมื่อไหร่เนี่ย ชาวบ้านทุกคนเนี่ยที่โดนฝนเนี่ยปกตินี่ เราเดินไปเนี่ยเดินไปข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
ปกติเราจะเดินไปข้างหน้านะแต่ฝนชนิดนี้เป็นฝนไม่ธรรมดาเป็นฝนพิษเมื่อใดก็ตามชาวบ้านเนี่ยถูกฝนชนิดนี้แล้วเนี่ย แทนที่จะเดินข้างหน้าก็จะเดินถอยกลับไปข้างหลัง ก็เลยเล่าชาวบ้านฟังฉะนั้นเนี่ยชาวบ้าน ทุกท่านญาติโยมทุกคน ถ้าวันนั้นมาถึงนะให้หลบฝนนะ ชาวบ้านฟังแล้วเชื่อไหมครับ
เชื่อ
แทนที่จะเชื่อฤาษีกลับหัวเราะฤาษีเอ๊ะฤาษีเนี่ยนั่งสมาธิบาเป็นบ้าแล้วมั้งเนี่ย ฝนที่ไหนเป็นฝนสีใช่ไหมครับเนี่ย ฝนที่ไหนเป็นฝนสีแดงฝนที่ไหนเป็นฝนสีเหลืองฝนที่ไหนเป็นฝนสีเขียวไม่มีหรอกนี่นั่งสมาธินานจนเป็นบ้าแล้วเนี่ย คนที่ไหนจะเดินถอยหลังเป็นไปไม่ได้นะครับนี่ แทนที่ชาวบ้านเนี่ย จะเชื่อฟังฤาษีปรากฏว่าชาวบ้าน กลับเยาะเย้ยฤาษีบอกว่าฤาษีไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้นะครับนี่ สุดท้ายเนี่ยก็พากัน กลับหมดเลยไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่เชื่อฟังฤาษี บอกว่าฤาษีเป็นบ้านะครับนี่ หาว่าจะมีฝนอีกห้าวันจะมีฝนสีตกลงมา คนที่ฝนสีถูกตกใส่แล้วจะเดินถอยหลังเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับนี่ฤาษีเนี่ยคงจะเพี้ยนแล้วนะครับนี่ก็เลยพากันกลับหมดเลยไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่เชื่อฤาษีนะนี่ก็พากันกลับไปฤาษีก็ได้ฟังโอ้ชาวบ้าน ก็รู้สึกสลดสังเวชใจเอ๊ะชาวบ้านไม่มีใครเชื่อฟังเลยเราจะรอดูว่า นิมิตเราเนี่ยสิ่งที่เราล่วงรู้อีกห้าวันข้างหน้าจะมีฝนสีจริงหรือเปล่านะครับนี่ ก็เลย เดินกลับเข้าไปบนเขารอเวลาว่าวันนั้นถ้ามาถึงเนี่ยจะเกิดฝนสีเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับนี่ ก็เลยเดินกลับไปบนเขาเดินขึ้นไปเขาด้วยความสลดสังเวชใจที่ชาวบ้านไม่เชื่อฟังท่านนะครับนี่ ก็เลยเฝ้ารอเวลา วันที่หนึ่งผ่านไปที่สองไปจนถึงวันที่ห้าวันที่ ฤาษีได้แจ้งนิมิตไว้นะครับนี่ ปรากฏว่าวันที่ห้า เกิดฝนตกลงมาจริงๆด้วยนะครับนี่เป็นฝนสีเหมือนที่ฤาษีพูดไม่มีผิดเลยนะครับนี่ เป็นฝนสีแดงบ้าง สีเหลืองบ้างสีฟ้าบ้างสีชมพูบ้างนะครับนี่โอ้ชาวบ้านไม่เคยฝนสีมาก่อนนะครับปรากฏว่าแทนเมื่อเห็นสี พากันตื่นเต้นดีใจนะครับคิดว่าเป็นฝนศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เทวดาประทานประทานให้นะครับ ก็เลยลืมคำเตือนของฤาษีที่บอกว่าถ้าเห็นฝนสีเมื่อไหร่เนี่ยให้หลบเข้าในบ้านนะครับแต่ปรากฏว่าชาวบ้านลืมไปเสียสิ้นนะครับเห็นฝนสีก็ดีใจตื่นเต้นครับ พากันลงไปวิ่งเล่น ในฝนสีนั้นนะครับปรากฏว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ถูกฝนสีกันทั่วหน้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าชาวชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เดินไปข้างหน้าหรือถอยหลัง
ถอยหลัง
เดินถอยหลังทั้งหมู่บ้านเลยนะครับโอ้โหแปลกปกติคนเดินไปข้างหน้าใช่ไหมแต่หลังจากนั้นมาชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เมื่อโดนฝนสีกันเนี่ย ปรากฏว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยเดินถอยหลังกันทั้งหมู่บ้านเหมือนกัน เช้าวันต่อมา ฤาษี ก็คิดว่าเอ๊ะวันนี้เราจะลงมาดูชาวบ้านตรงไหนนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อห้าวันที่เราเตือนนั่นนะเตือนว่า วันนี้ฝนจะตกนะเนี่ยฝนตกจริงๆด้วยเนี่ยเป็นฝนสีเนี่ยชาวบ้านไม่เคยเห็นเนี่ยจะมีใครสักคนไหมนอที่จะเชื่อเราเนี่ย จะลงมาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเอง ก็เลยลงจากภูเขามาเดินลงมาหลายชั่วโมง ไปถึงหมู่บ้านปรากฏว่าชาวบ้านเห็นฤาษีเดินมา พากันหัวเราะเยาะฤาษีบอกเอ้ยฤาษีเป็นบ้าแล้วเห็นไหมฤาษีเป็นบ้าแล้ว ฤาษีคนเดียวที่เดินไปข้างหน้าดูพวกเราที่เดินถอยหลังหมดเลยไม่ก็มีแทนที่จะรู้สึกสลดใจชาวบ้านทุกคนกลับหัวเราะเยาะฤาษีหาว่าฤาษีเป็นบ้าอีก เพราะมีแต่ฤาษีรูปเดียวตนเดียวที่เดินไปข้างหน้า ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยเดินถอยหลังหมดเลยทั้งหมู่บ้านปรากฏว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยหัวเราะเยาะฤาษีแล้วครับนี่บอกว่าฤาษีเป็นบ้าแล้วเดินไปข้างหน้าคนเดียวดูพวกเราสิเดินถอยหลังกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านก็เดินไปข้างหน้าเหมือนกัน ไม่รู้สึกผิดปกติอะไรแต่วันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเดินถอยหลังเนี่ยเห็นฤาษีเดินไปข้างหน้าคนเดียวเนี่ยกลางหัวเราะเยาะฤาษีเพราะ ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านก็เดินถอยหลังกันทั้งหมดนะครับนี่ นิทานเรื่องนี้ จบแค่นี้แต่มีปริศนาธรรมถามว่านี่ จะลองถามดูใครตอบได้บ้าง ใครตอบได้